ข้างๆกันคือเสือขาวนะครับ เสือโคร่งขาวเบงกอลนะครับ
ว้าชนะ
ตัวนี้คือเสือโคร่งสายพันธุ์เบงกอลแต่ว่ามีความผิดปกติของพวกยีนเม็ดสีนะครับ สีขนมันจะมีความสวยงามนะครับกลายเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะพบว่าม่านตาของมันสีฟ้า จมูกกับบุ้งกีเป็นสีชมพูลายพาดกลอนจะเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำนะครับ ปัจจุบันเหลือจำนวนน้อยมากๆนะครับ หาชมได้ยาก รูปถัดมานะครับ น้องนั่งอยู่ข้างบนนะครับบนสุดเลย
น้องนั่งอยู่ข้างบน บนสุด
มันคือสุนัขจิ้งจอกนะ ตัวเล็กหูตั้งๆหน้าแหลมๆนะครับขนสีน้ำตาล ลองจ้องและสังเกตดีๆนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ขนสีน้ำตาลนะครับ มันดูกลืนไปกับก้อนหินเลย
นู่นนู่นนู่นนี่นี่
มันอยู่ข้างบนเลยนะครับ ไกลมากนะครับอยู่นั่งเบียดกันอยู่ 3-4 ตัวนะครับ ข้างบนตัวเป็นนกที่จัดอยู่ในสกุลเดียวนกกระสานะครับ อาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำตื้นๆที่ไม่ลึกนะไม่ลึกมากนะครับกินพวกกุ้งหอยปูปลานะครับ นกกาบัวนะครับ
เลยไม่เป็นไรค่ะ
เป็นหมีสายพันธุ์ที่ตัวใหญ่ที่สุดในบ้านเราแล้วนะครับ ตัวใหญ่กว่าหมีหมานะครับ ไซส์มันต่างกันลิบลับเลยตัวใหญ่ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ หมีควายนะครับขนที่หนาและฟูของน้องนะครับ มีส่วนช่วยป้องกันเหล็กในจากผึ้งมันทำอะไรอยู่เอ่ยมันอึโชว์พี่เขาหรือเปล่านะครับเนี่ยสังเกตท่ามันแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเป็นสัตว์ที่สายตาสั้นแต่ทักษะในการดมกลิ่นการฟังเสียงเก่งมากเลยนะครับ นั่งงงๆอยู่อัปปาก้านะครับน้องอัปปาก้าเป็นสัตว์ประจำถิ่นในแถบอเมริกาใต้ อาศัยอยู่บริเวณนะครับบนภูเขาสูงแถบเทือกเขาแอนดีสนะครับ น้องเป็นสมาชิกใหม่เพิ่งมาย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ น้องก็เลยไม่ค่อยคุ้นเคยกับที่ทำงานใหม่ก็เลยนั่งเฉยๆนะครับแค่ตรงนี้แล้วก็ นั่งอยู่ตรงนี้ตรงไกลหนึ่งตัวข้างหลังขอนไม้ เสือพูม่าเคยคุ้นชื่อมันไหมครับ ตามช็อปรองเท้าพูม่าตามห้างก็คือตัวนี้นะพูม่าคูก้าหรือว่าสิงโตภูเขา เสือพูม่าอยู่ในวงเดียวกันกับพวกเสือและแมวตัวนี้เป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ ยี่ห้อรองเท้าพูม่าก็คือตัวนี้เลย ความสามารถน้องรอบด้านปีนต้นไม้ว่ายน้ำเก่งวิ่งก็ไวแต่พูม่า